สิ่งที่เรากำลังพูดถึงว่าสามารถทำนายหรือว่ามองเห็นอนาคตได้ นั่นหมายความว่าอนาคตของพวกเราทุกคนเนี่ย
ครับ
ถูกกำหนดไว้แล้วเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ
แล้วมันเป็นยังไงฮะ
คืออย่างนี้ฮะ
ทำไมถึงท่านท่านถึงได้เห็นอนาคตข้างหน้า
อ่าอ่า
แล้วมาเตือนแล้วผมยกตัวอย่างนะผมยกตัวอย่าง
ครับ
มีหลวงพ่อดังท่านหนึ่งเลย
ครับ
ซึ่งอาจารย์ก็เคยสัมผัสอาจจะเอ่ยชื่อท่านก็ได้
ครับ
หลวงพ่อจรัญ
ครับครับ
เนี่ยท่านก็มีฤทธิ์ด้านนี้นะก็ต้องยอมรับแล้วท่านเนี่ยเตือน
ครับ ครับ
สมมุติว่าท่านเตือนคนคนหนึ่งว่า อย่าเพิ่งออกไปนะเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุ
ครับ ครับ
นั่นหมายความว่าท่านเห็นว่า
อืม
อนาคตเนี่ยจะต้องเกิดอุบัติเหตุ
อ่าครับ
จึงได้เตือนเพื่อช่วยเหลือใช้ฤทธิ์เตือนเพื่อช่วยเหลือ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้อนาคตถูกกำหนดไปแล้วล่ะครับ
ไม่สิครับพี่หนุ่ม
ครับ
ถ้าอนาคตถูกกำหนดเนี่ย
ฮะ
หลวงพ่อก็เตือนไม่ได้แล้ว
เพราะ
เพราะมันยังไงก็ต้องเกิดใช่มันต้องแก้ไขไม่ได้
แก้ไขไม่ได้แล้วโอ้อันนี้จริงอืม
กรรมปัจจุบันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในศาสนาพุทธครับ
ครับ
เอายกตัวอย่างถ้าเราเอาในพุทธกาลเนาะ
ครับ
ว่าองคุลิมาเนี่ยจะฆ่าแม่อยู่แล้ว พุทธเจ้าเห็นว่าเนี่ยถ้าปล่อยไว้เนี่ยองคุลิมานก็ทำอนันตริยกรรมตกนรกแน่นอน
ครับ ครับ
แล้วมรรคผลที่องคุลิมานท่านควรจะได้บรรลุก็จะไม่เกิด
ครับ
พระพุทธเจ้าจึงอาศัยความกรุณาเนี่ยเสด็จไปเบรกองคุลิมาน ฉะนั้นกรรมปัจจุบันสำคัญถ้าบอกว่าถูก fix ไว้แล้วแม่ถ้าองคุลิมานก็ต้องตายสิใช่ไหมครับแต่ว่ามันไม่ใช่ไงในศาสนาพุทธเนี่ยเรามี
ครับ
choice ให้เลือก
อืม
ว่าเราจะทำอย่างไรนี่คือการแก้กรรมอย่างแท้จริง
ครับ
กรรมปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนได้
อืม
กรรมอดีตเราทำไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้วเพราะมันเป็นอดีตมันดับไปแล้วถูกไหมฮะ
ครับ
อนาคตก็ทำอะไรมันกับมันไม่ได้เพราะมันยังมาไม่ถึง
ครับ
ถึงแม้สิ่งนั้นเนี่ยมันจะมีแนวโน้มว่าจะเกิดแต่ถ้าเราทำเหตุปัจจัยปัจจุบันที่เปลี่ยนไปเนี่ยกรรมตรงนี้ที่เหมือนจะถูกล็อกมันก็เปลี่ยนได้ครับ
อืม
ไม่งั้นคนเราจากปุถุชนจะกลายเป็นอริยะได้ไงถ้าไม่ต้องทำอะไรถ้ามัน
เพราะฉะนั้นเราพูดอย่างนี้ได้ไหมฮะให้เข้าใจง่ายว่าอนาคตไม่ได้ถูกกำหนดไว้แล้วแต่มีแนวโน้มที่จะเกิดแบบนั้น
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
แล้วกรรมเนี่ยในปัจจุบันหรือว่าการกระทำในปัจจุบันเนี่ย
อ่า
จะสามารถเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับ
สิ่งที่มีแนวโน้มว่าจะเกิดในอนาคตได้
อ่า ใช่ครับ
แสดงว่านั่นหมายความว่าในวันที่ไปพบกับพระเกจิท่านนั้น
ใช่ครับ
ท่านจะต้องเห็นแล้วว่าแนวโน้มคนนี้จะต้อง
มีมีเทรนด์ที่จะเกิดอย่างนี้
มีแนวโน้มที่จะเกิดกรรมอะไรไม่ดีกับเขา
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ก็เอ่ยปากเตือน
ใช่ครับ
เพื่อให้เปลี่ยนแปลงซะ
ใช่ครับซึ่งถ้าเขาเปลี่ยนได้กรรมอันนั้นก็จะไม่เกิด
อืม
หรือถ้าเขาเปลี่ยนได้นิดนึงก็อาจจะลดวิบากกรรมได้ครึ่งหนึ่งสมมุตินะ
ครับ
ซึ่งถ้าเขาไม่เปลี่ยนเลยก็อาจจะเกิดตามนั้น
อืม
ซึ่งตรงนี้อยู่ที่กรรมปัจจุบันสำคัญในสมัยพุทธกาลพุทธเจ้าพยากรณ์ว่าอนาคตในชาติสุดท้ายพระเทวทัตจะบรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า
ครับ โอ้เหรอ
ใช่ครับเพราะว่าก่อนท่านท่านโดนธรณีสูบเนี่ยในคัมภีร์เล่าว่าพระเทวทัตเนี่ยท่านสำนึกบาปได้
ฮะ ครับ